สวัสดีครับผมร้านกล้องวงจรปิดสกลนครนะวันนี้จะมาแนะนำคุณลูกค้านะหรือว่าเพื่อนๆนะครับมาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับระบบแบบเดินสายสัญญาณด้วยตัวเองง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ สว่านนะครับ สองนะครับสกรูดำ สกรูดำไว้ยึด กล้อง กับบล็อกนะครับ ผมจะใช้อยู่สามตัวนะครับ บล็อกกันน้ำนะครับ บล็อกกันน้ำขนาดสี่คูณสี่ครับ กล้องวงจรปิดนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นกล้อง Dahua สองล้านพร้อมเสียงนะครับระบบ เอช ดี ซี วี ไอ นะครับ สุดท้ายเลยก็จะเป็นตัว สายสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย อาร์ จี พร้อมไฟนะครับ อาร์ จี Power นะครับ ผมทำการเข้าหัวเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็เตรียมบล็อกกันน้ำขนาดสี่คูณสี่มาหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็สว่านนะครับโดยที่ผมจะใช้หัว โฮซอนะครับตัวนี้นะครับ ไว้เจาะรูนะครับ มาเริ่มเจาะรูได้เลยครับ เจาะรูที่ตรงกลางบล็อก สี่คูณสี่นะครับเจาะหนึ่งรูนะครับ อ่า เจาะรูแล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับก็จะมีรูนะครับ รูตรงกลางนะครับสำหรับเพื่อที่จะ เอาสายของกล้องวงจรปิดเราไปไว้ที่ในบล็อกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้เป็นบล็อกเก่าที่ผมเคยใช้แล้วนะครับปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับปกติบล็อกด้านล่างจะไม่ได้ทะลุอย่างนี้นะครับนี่เป็นบล็อกเก่านะครับที่ผมใช้ทดลองนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นำกล้องวงจรปิดมาได้เลยนะครับแล้วก็สอดสาย สัญญาณของกล้องนะครับเข้ามาไว้เก็บไว้ที่ในบล็อกนะครับ นี่ครับรูที่เราเจาะครับเอาสายสัญญาณเข้ามาไว้ที่ในบล็อก แล้วก็วาง ที่ด้านบนบล็อกนะครับ หลังจากนั้นใช้สกรูนะครับสกรูดำที่เราเตรียมอยู่นะครับ ขันที่ตัวกล้องให้ยึดกับบล็อกได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้นะครับ อ่าสามตัวครับ กล้องของเราก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมทำการทดลองก่อนหน้านี้เฉยๆนะครับปกติจะไม่มีรูนะครับ นี่ครับกล้องก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ สายสัญญาณก็จะมาอยู่ที่ด้านในของบล็อกอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาต่อสายสัญญาณนะครับ ที่ผมทำการเข้าหัวไว้แล้วนะครับเข้ากับตัวกล้องวงจรปิดนะครับนี่ครับจะเป็นสาย อาร์ จี หก บวก power นะครับ อาร์ จี พร้อมไฟนะครับ ก็ สายก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับจะมีขาเข้านะครับที่บนบล็อกนะครับเราก็เสียบ สอดสายที่เราทำการเข้าหัวแล้วนะครับเข้ามาที่บนบล็อกนะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ สายก็จะมาอยู่ในบล็อกอย่างนี้นะครับ นะครับสายสัญญาณพร้อมไฟก็จะมาอยู่ในบล็อกอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็นำหัวของกล้องนะครับตัวเมียมาต่อกับหัวตัวผู้ของ สายสัญญาณนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น สาย อาร์ จี หก สายสัญญาณของกล้องนะครับต่ออย่างนี้นะครับ สายก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับอยู่ในบล็อกครับหลังจากนั้นเราก็วาง ฝาของบล็อก เข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทำการขันสกรูนะครับเพื่อยึดฝาของบล็อกนะครับ น็อตจะมีอยู่สี่ตัวนะครับแต่ผมจะ ขัน ไว้ก่อนสองตัวนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นบล็อกก็จะอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับ กล้องก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ สายสัญญาณก็จะยาวมาเรื่อยๆยาวมาเรื่อยๆแล้วเราก็จะมาเสียบสายสัญญาณที่ ด้านหลังของเครื่องบันทึกนะครับ นี่ครับ ด้านหลังของเครื่องบันทึกก็จะมีรูเสียบสายสัญญาณนะครับ อันนี้เครื่องบันทึกผมเป็นแปดช่องนะครับ เราก็เสียบสายสัญญาณเข้าช่องไหนก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จากตัวกล้องนะครับโยงมาที่เครื่องบันทึกที่อยู่ในบ้านของคุณลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไฟนะครับ นี่ครับสีแดงอยู่ฝั่งนี้สี ดำอยู่ฝั่งนี้นะบวกกับลบครับหลังจากนั้นเราก็เอาอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ของกล้องวงจรปิดนะครับเสียบเข้ากับหัว ดี ซี ตัวเมียครับ แล้วเราก็ เสียบอะแดปเตอร์ของกล้องเข้ากับแหล่งจ่ายไฟในบ้านนะครับกล้องก็จะทำงานนะครับ ยังไงก็ลองติดตั้งก็ลองดูนะครับติดตั้งวงจรปิดแบบเดินสายง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็มีปัญหาอะไรสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้เลยนะครับขอบคุณครับ